ที่ไม่สามารถ จะได้เรียนเชิญทุกท่าน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลได้ครบ กระผมจึงขออนุญาตอ่านรายนาม ท่านผู้มีเกียรติดังนี้เป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งทางคณะท่านเจ้าภาพ มีความประสงค์ในการทอดผ้าบังสุกุลจำนวนหกชุดชุดละสี่ท่านเพื่อเป็นเกียรติกับทางท่านเจ้าภาพและผู้วายชนเป็นลำดับต่อไป ครับเนื่องจาก ใน สถานการณ์ปัจจุบัน ในช่วงพรกฉุกเฉินป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติหน้าที่ในที่ชุมชนต่างๆก็ขอให้ท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ อยู่ ให้เว้นระยะห่าง แบบห่วงๆนะครับเพราะสถานที่ในการปฏิบัติงานนั้น อาจจะคับแคบในการทอดผ้าบังสุกุลหรือว่าพิจารณาผ้าบังสุกุลก็ขอให้ทิ้งระยะห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพื่อ ป้องกันในส่วนของโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะครับ ครับในลำดับนี้ ทางคณะท่านเจ้าภาพได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากนายประวัติศรีสุวรรณสาธารณสุขอำเภอกันทรารม ได้เป็น ประธานในการเปิดวาง ทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้ฉะนั้นกระผมใคร่ขอเรียนเชิญนายประวัติศรีสุวรรณสาธารณสุขอำเภอกันทรารมได้ให้เกียรติขึ้น ทอดผ้าบังสุกุลชุดเปิด ให้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ท่านพระครูใบดีกาคำล่าธีรธรรมโมเจ้าวาดวัดบ้านสะพุง ขึ้น พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนายประวัติศรีสุวรรณสาธารณสุขอำเภอกันทรารมเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลชุดเปิดในครั้งนี้ ครับในลำดับต่อไปทางคณะท่านเจ้าภาพมีความประสงค์ที่จะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ จำนวนหกชุดชุดละสี่ท่านด้วยกัน เพื่อทอดผ้าบังสุกุลกระผมใคร่ขอ อ่านรายนามดังต่อไปนี้ทีละชุด ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญนายวัชรพลบุตรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน ราวนคร อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สองนางสุวรรณพรผลเกิดครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแสนสิริอนุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สามนางหนูเตรียมตรุจันทร์ บ้านเตยอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี และสี่ นาง มรวิไรครามสมอข้าราชการบำนาญสี่ท่าน ครามสมรข้าราชการบำนาญขอ ขอเรียนเชิญนางมริวรรณครามสมรข้าราชการบำนาญ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตถอดแมสนะครับ เพราะว่า รู้สึกทำหน้าที่ไม่ ได้ครับขอขออนุญาต พิธีกรถอดแมสครับ ครับและขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป ได้ให้ความเมตตา พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ครับในขณะที่พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุล ก็ขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนไปพร้อมๆกับพระคุณเจ้านะครับ ทุกชีวิตมีเกิดในเบื้องต้น แล้วก็วนเจ็บแก่ให้แลเห็น ในตอนกลางทุกอย่างต่างๆเป็น ไม่ยกเว้นตอนท้ายตายทุกคน ลำดับต่อไปชุดที่สองทางคณะท่านเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญท่านมีรายนามดังต่อไปนี้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้า บังสุกุล หนึ่งท่านผู้ใหญ่แหวงสิงห์ชอม ผู้ใหญ่บ้านหนองแวงสองนายสันเพชรอุปถัมภ์ผู้ทรงคุณวุฒิสมาคมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองแวง สามนายพมาปราณีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบทำหน้าที่นายกสมาคมผู้สูงอายุโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลหนองแวงและสี่นางบุญมีอินทิเดชประธานกองทุน หมู่บ้านหนองแวงสี่ท่านได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปได้ให้ความเมตตา ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ ท่านที่ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลลงซ้ายขวาแล้วก็ รับของที่ระลึก ไปพร้อมๆเลยนะครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มาลายสูญ แต่ความดีที่ทำได้ค้ำจูน ย่อมเทิดทูนแทนซากเมื่อจากไป
สโมสุโข
ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ แหวงสิงห์ซอมผู้ใหญ่บ้านหนองแวง นายสันเพชรอุปถัมภ์ผู้ทรงคุณวุฒิสมาคมผู้สูงอายุ นายพรหมาปราณีนายบุญมีอินทิเดช ที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ชุดที่สามขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญ นายมนัสสิงห์ซอม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ นายสาธรศักดิ์จันบุญครูโรงเรียนขุขันราชบำรุงอำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกษ นายธีรัตน์มีศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองแวง และนายไพวันพันบุตรรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบสี่ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ครับและขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปให้ความเมตตา ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ เมื่อเจ้ามามีอะไร มาด้วยเจ้า
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน
จะโลภมากมัวเมา ไปถึงไหน
อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปาตโมสุโข
เมื่อเจ้าตาย ก็มิได้ อะไรไป เจ้าก็ไป มือเปล่าเหมือนเจ้ามา ครับลำดับต่อไป ทางคณะท่านเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญชุดที่ สี่ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญนายเริงฤทธิ์แนบสนิท ผู้ใหญ่บ้านผักแพรวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ นายราตรีสายเด็กอดีตผู้ช่วย อดีตผู้ช่วยรักษาความสงบ บ้านหนองปลาเข็งอำเภอโนนคูน นายไพรัตน์ ก้างเกตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลาขบ้านปลาขาวอำเภอราศีสไลย และนางสุจิตราอาสากิจ กำนันตำบลคูบขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป ให้ความเมตตา ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ด้วยความเคารพครับ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น ถึงมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที
อนิจจวัตสังขาราอุปัตตวายธัมมิโน
ไม่วันนี้ ก็วันหน้า
อุปติตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ช้าหรือเร็ว ขอขอบคุณ นายเริงฤทธิ์แนบสนิท นางราตรีสายเหล็กนายไพวัน ก้านเกตนางสุจิตราอาสากิจที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ครับลำดับต่อไปทางคณะท่านเจ้าภาพใกล้ขอเรียนเชิญ ท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ชุดที่ห้าขึ้นทอดผ้าบังสุกุล หนึ่งคุณพ่อชู หัน แจ๊ด จากอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น สอง นาง คนทร ใจสว่าง ห้วยบ้านโคกล่ามตำบลท่าวัดอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น สามแม่ประคอง บรรดาศักดิ์ อำเภอ แวงน้อยจังหวัดขอนแก่น และสี่คุณแม่ดีมูลแก่นอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น ให้ขอได้เชิญทั้งสี่ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ
เคยอยู่คือกันเด้อน้องแวงหน่อยน้องแวงใหญ่ สามน้องแวงนี่
ครับขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปครับ หากคนเราได้ทุกอย่าง ดังที่คิด สิ้นชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร เราตั้งใจทำดี เท่านี้พอ ครับขอขอบคุณ คุณพ่อชู หันแจ๊บจากอำเภอแวงน้อย นางคนทรใจสว่างคุณแม่ประคองบรรดาศักดิ์คุณแม่ลีมูลแก่นที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดสุดท้ายชุดที่หก ใครขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล หนึ่งขอเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกชุมพลแก้วคำข้าราชการ บำนาญจากอำเภอน้ำเกลี้ยง สองผู้อำนวยการมานิต ทองขอนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศิริศิลาลาช สาม ร้อยตำรวจเอกสุภาพ ธงพัก รองสวปสภ.วังหิน และสี่ นายสุนันท์ วันดีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบ ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ และขอนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป ได้ความเมตตาขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอนิมนต์ครับ พฤกษกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โคโทนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา
อนิจจวัตสังขาราอุปัตตวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับต้องกราบขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกชุมพลแก้วคำ ท่านผอ.มานิตทองขอนร้อยตำรวจเอกสุภาพธงพัก และท่าน นายกสุนันท์วันดีรัตน์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล